จับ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 เอาไป ไป พี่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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเร็วเร็วเร็ว เจียวเขาดอเด้อพี่น้องเจียวเขาดอไข่เขาอยู่ไส เขาอยู่ไส เขามองเจียวอยู่ไส โอ้ทางคนเตี้ย เอาลงนี่บ้าน โอ้โดบกาแฟก่อนเนาะก่อนที่ลงเจียวโอ้คักคักคัก เจียวเขาดอเด้อพี่น้องพูดอยู่ทางไหนบุเหลียวบ่ทันเห็นอยู่ กดอเจ้ากดอเดี๋ยวเอารถลงนี่เฮา เบ้าขวน ลงมาลงมา อืม มาต่อมา มาเลยมาเลยมาเลยเฮ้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 ยซ้ายซ้ายซ้าย เออมาเลยมาเลย ซ้ายซ้ายซ้าย เออ มาเลยมาเลย เด้อพี่น้องบ้าวขวัญ เจ้าขอดอ
นี่มันก็บ่เกิดเนี่ย
โอ้มันแรงเอาไป โอ้มันเขาว่าเกิดก็มีเอาเอาบาโลมันเลิกเยอะเหรอมันเลิกเยอะข้อมันสิบ่ ข้อมันงัด แม่แม่ถุยน้ำเลย เอาไปเลย เออรถหน่อยฮะจับกินบีก่อนเหรอมาท่านรถใหญ่อ๋อมันคือเป็นตมมากเนี่ย โอ้ ตมครั้งนั้นเนี่ย โอ้เอาเลยหยาเขาแม่มาลด แม่น ย่ำตากแล้วผู้แล้วไม่ใช่ค่อยสะอาด ปีนี้บ้านผมผู้ศพกระสบเด้อผู้ได้เฮ็ดศพกระสบผู้ได้เฮ็ดท่านกับท่านนั่นนะ ผู้ได้เฮ็ดลาลานั่นบ่ท่านเด้อพี่น้องเพราะว่ามันแรง อันนี้มันแรงเขาเกิดมาห้องมาห้างเด้อพี่น้องเฮามาเกี่ยวอยู่ เกี่ยวเข่าดอเด้อเกี่ยวเข่าดอ เกี่ยวเข่าดองานเดียวอยู่นี่ งามพ่อเป็นตมเลยละบัด เออพี่น้องเกี่ยวเขาเด้อ เออ เออพอดีเขาเป็นโรคมัน โอ้เขาเป็นโรคที่เราเนี่ย โรคนั่นแหละ ไงเลย เห็นไหม จับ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 เอาไป ไป พี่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว โอ้โอ้ เฮ้ยอยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่ เฮ้ย อยู่บ่ โอ้โอ้ยตกใจเบิดว่าที่หลุดปากฟอยไง โอ้ยได้บ่ได้บัดเด้อเอ้าเอ้า เฮ้ย โอ้ยไอ้บ้างท่อคอจะขวางบ่ล่ะไอ้บ้าง ท่อคอจะขวางบ่ล่ะ ได้ปากคอแล้วพี่น้องโอ้ไปเฉียงหน่อยก่อนพี่
บ่หน่อยตาย
มันแล่นอยู่หั่นหรอวะหั่นน่ะ มันแล่นส้นเฟี้ยงมันส้นเฟื่องหรอวะ โอ้ยน้ำมันไหลแล้ว
ก็ได้ปานนี้ที่เรียนมันบ่เกิดเขา
อืมอืมอืม โอ้ เท่แล้วเท่แล้วหมากงากับบ่มีเม็ดอวยช่วย งาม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  เด้อชีวิตบ้านนอกเนาะ เจ็ดหน้า แล้วก็เกี่ยวเขา ภาษาเขาเป็นโรคซื่อๆก็ได้หลายเขาเนาะเขาเป็นโรคซื่อๆยังได้หลายอยู่ เขามีแต่โรคเขาขาดน้ำห่างๆก็ยังได้หลายอยู่นี่ไป หมดแล้ว โอ้ยก็ว่าเป็นโรคได้บักหลายเลยสำคัญนี่เนาะ ยังเป็นโรคเนาะทั้งเป็นโรคทั้งมันทั้งมันแรงเดี๋ยวมันบ่ มันเป็นโรคทั้งมันแรงทั้งมันตาย
ทั้งมันบ่เกิดเด้
ทั้งบ่เกิดโอ้โอ้
เสียหลาย
เป็นหมาหงหมาห้าง เดี๋ยวแล้วเด้อมาจับกินบีบัดเดียวแล้วแล้ว งานหนึ่งหน่อยๆ แล้วแล้ว มื้อนี้จับกินบีสองเจ้า มื้อนี้จับกินบีสองเจ้า ว่าก่อน จับกินบีสองเจ้าเลยมันนี่ไปเจ้าหนึ่งต่อเด้อพี่น้อง มันนี่เจ้าสองเจ้า เจ้าละสองตะกะ ไปเลยไปเลยไปเลย ถ้าเขาติดเกี่ยวมากไปเลยไปเลย อู้ ย้ายมาเจ้าสองวะ จับจินบีเจ้าที่สองละบาด เจ้าของหน้าบ่อยู่ เจ้าของหน้าบ่อยู่วะ เจ้าของหน้าบ่อยู่วะ เจ้าของหน้าบ่อยู่เห็นได้เจ้าก็เลยติ ลักเจ้าเลยฮะ
หลักเกี่ยวเลยเดียว
เจ้าของหน้าบ่อยู่เนี่ยมิดนิ่มเสียมเลยไปเสผู้เจ้าของหน้าบ่เห็นวะ ลักเกี่ยวเลยฮะ <laughs> เจ้าของหน้าว่าอยู่ ตายตาย
ถ้าอยู่บ้านน่ะแค่ปลายเหลืองคือเขาเอาเลย อันนี้ขอบคักขอบแน่เลยเนี่ย
มัน มันคือเขียวเขียวอยู่มันคือเขียวเขียวอยู่
ว้าย
เขียวเขียวนี่เนาะ เจ้าของหน้า เขาเอียงเขาเห็นเขาเอียงเนี่ย โอ้ ถังน้ำแท่งน้ำโซลาร์เซลล์ด้วยเลย ต่อขึ้นไปหัน เอาเฟี้ยงให้งัวตีหน้าสัง
คือสิแม่นวะ
โอ้งัวกินจุดตีนี่
เอาต้องเลี้ยงไปจังซี่เดี๋ยวว่ามันหยา
งัวกินจุดตี <laughs> เอาเฟืองเด้อพี่ดอกเอาเฟืองเอาไปให้งัวล่องเบิ่งปะเด้อซื้อแว่นตามาสุบไปมันเด้อให้มันกินดีๆ ซื้อแว่นตาซื้อแว่นตาเขียวๆมาสุบสุบตาให้มัน สิแซ่บเนาะงัวได้กินเนาะ ถึกปากไปหยังล่ะเนาะนี่นะ อยู่นี่มันอยู่ อยู่นี่เป็นหน้านอนอยู่ไกลบ่อนเลี้ยงงัวนะคนเมาฟาง คนเมาฟางพร้อม ฟาง